สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อตาแย้ม อายุ 66 ปี อยู่กรุงเทพ เมื่อต้นปีที่แล้ว ดิฉันได้ไปตรวจเลือด ผลปรากฏว่าค่าไตอยู่ในระดับ 3 เพื่อนแนะนำว่าให้มาทานUMIซองสีเขียว ก็ได้ติดต่อตัวแทน ทานมาประมาณ 3 เดือน เช้าเย็น แล้วก็ทดลองไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง ผลปรากฏว่าการตรวจเลือดนั้นค่าไตดีขึ้น ต่อมาก็ป่วยเป็นโรคสโตรก มีอาการปากเบี้ยว ชาตามศีรษะ ปวดแป๊บๆ ก็เลยลองถามตัวแทนดูว่าต้องทานอะไร เพราะคอเลสเตอรอลขึ้นสูง ตัวแทนบอกว่าให้กินฮาร์ทอาหารเสริมฮาร์ทเป็นเจลนะคะ ทานง่ายค่ะ อร่อยพกพาก็สะดวก ไม่ต้องชง ไม่ต้องผสมอะไรเลย เด็ดตรงนี้ค่ะ เด็ดตรงนี้แล้วก็ดูดได้เลย รับประทานได้เลยค่ะ มันจะซึมซับเข้าไปในกระเพาะอาหารได้ดีกว่ากินยาเป็นเม็ด แล้วก็ทำให้การดูดซึมของร่างกายดีขึ้น ก็เลยได้ทดลองกินดู ปรากฏว่าอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณศีรษะ ชาแป๊บๆตามหัวก็ดีขึ้น และสุขภาพก็ดีขึ้น อาการชาตามหน้าตามหัวก็ลดลง การขับถ่ายก็ดีขึ้น ก็เลยทานมาอย่างต่อเนื่องประมาณเข้าเดือนที่ 3 ผลปรากฏว่าคอเลสเตอรอลลดลง ก็เลยคิดว่าจะทานอย่างต่อเนื่องอีก เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทานยา เพราะเราทราบว่ายานั้นทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อไต ก็ขอขอบคุณเจลฮาร์ทอันนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณตัวแทนที่ช่วยดูแล สุขภาพ หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องไม่ได้กินยาลดคอเลสเตอรอล ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อชื่อนายประเทืองด้วงต่ายนะคะ อายุ 68 ปี ทำงานเป็นเกษตรกรค่ะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก่อนหน้านี้คุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ไปหาหมอเป็นประจำนะคะ คุณพ่อก็จะเหนื่อยบ่อยๆ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เวลาทำงานก็เหนื่อยง่ายค่ะ จนต้องไปหาหมอ แล้วคุณหมอบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นไตเสื่อมระยะที่ 3 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มียารักษานะคะ คุณหมอได้แต่แนะนำว่าให้กินน้ำบ่อยๆ คุณพ่อก็ทำแบบนี้เป็นประจำ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ตอนนั้นหนูก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพ ก็ได้ศึกษาในเน็ตดูลอง search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องไต หนูก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมUMIนะคะ เขาบอกว่าช่วยในการฟื้นฟูไต ก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองสั่งซื้อมาให้คุณพ่อทานดู จนครบประมาณ 3 กล่องพอดีเป็นช่วงที่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วค่ะ ได้ 3 กล่อง ต้องไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยตรวจค่าไตดู แล้วค่าไตผลที่ออกมานะคะ คุณหมอบอกว่าค่าไตคุณพ่อดีขึ้นเยอะมากๆเลย คุณหมอก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงค่าไตดีขึ้น ก่อนหน้านี้คือมีเอกสารอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าค่าไตอยู่ประมาณเท่าไหร่ เกิน 50 ไปแล้วค่ะ อยู่ระยะ 3 พอหลังจากที่คุณหมอบอกว่าค่าไตของคุณพ่อดีขึ้น ก็เลยสั่งให้คุณพ่อทานเป็นประจำค่ะ ทานมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ สุขภาพคุณพ่อก็ดีขึ้นค่ะ เวลาไปทำงาน เวลาไปกรีดยางก็ไม่เหนื่อยบ่อยๆ จากที่ไปหาหมอเป็นประจำก็ไม่ได้ไปบ่อยเหมือนแต่ก่อน คุณพ่อก็เวลาหลับ เวลาปัสสาวะอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลย ดียังไงบ้าง
ดีมากครับ ขอขอบคุณลูกมากเลย ผมได้ทานตัวนี้ทานแล้วไม่ยากครับเรื่องทาน ทานรสชาติจะออกส้มนิดๆแล้วหวานหน่อยๆ ทานได้ไม่มีปัญหาครับ ทานได้ดีมาก ขอบคุณลูกสาวที่ซื้อมาให้ผมทานUMIดีครับ ลองทานดูครับ
ตัวนี้ก็หนูก็คิดว่าจะสั่งให้คุณพ่อทานกินเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเห็นผลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คุณพ่อเป็นไตระยะ3มาคุณพ่อก็ไม่ได้ทานยาตัวไหนเลย กินแค่อาหารเสริมตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณพ่อก็จะได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะให้คุณพ่อไปตรวจดู แล้วก็จะส่งค่าไตไปให้พี่แอดมินได้ดูนะคะ ว่าคุณพ่อค่าไตดีขึ้นยังไงหนูชอบตรงที่พี่แอดมินแกจะให้คำปรึกษาเป็นประจำ ก่อนหน้านี้ตอนที่สั่งไปให้เราส่งค่าไตไปให้ดูว่าค่าไตเราเยอะแค่ไหน ต้องกินแบบไหน ต้องกินวันละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้พี่เขาก็แนะนำมาดีมากๆ หนูก็จะสั่งให้คุณพ่อทานกินเรื่อยๆค่ะ หนูแนะนำนะคะ ใครที่เป็นโรคไตนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะ ใครที่ มีปัญหาสุขภาพเรื่องไตนะคะ ช่วยฟื้นฟูไตได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพงษ์เหมทุรินทร์ ข้าราชการบำนาญ อายุ 63 ปี มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ 42 ปี ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ทานยาคุณหมอประจำ พออายุได้ 59 ปี หมอได้เช็คค่าไต ผลปรากฏว่าค่าไตสูง ไตเสื่อมระยะที่ 3 ผมก็คิดหนัก กังวลใจ ว่าต่อไปจะได้ฟอกไตแน่นอน ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในอินเทอร์เน็ต เพื่อหาอาหารเสริมมารักษาสุขภาพของตัวเอง ก็ไปเจอUMIนะครับผลิตภัณฑ์ที่รักษาฟื้นฟูไตเบาหวานความดันผมก็ทานผลิตภัณฑ์UMIครบ 3 เดือนก็ไปเช็คค่าไตผลปรากฏว่าค่าไตดีขึ้น ผมก็ทานเรื่อยๆ ครบ 3 เดือนก็ไปเช็คค่าไตค่าไตก็ดีขึ้น ผมทานUMIมาเป็นเวลา 3 ปีผลว่าสุขภาพแข็งแรง ก็ ขออยากฝากแนะนำผู้ที่ไตเสื่อมเบาหวานมาทานผลิตภัณฑ์UMIเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองก็ผมก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์UMIที่ทำให้ผมสุขภาพแข็งแรงไม่ได้ฟอกไตจนปัจจุบันนี้ครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.